อันนี้ประธานในพิธีเด้อครับ สงกรานต์คุณแม่ที่เคารพมื้อนี้ลูกๆทั้งเบิด มาหาเพื่อที่ สิได้ รำลึกนึกถึง
มื้อนี้ละมื้อเจ้าสิภูมิใจอย่างคัก
ความภูมิใจทั้งเบิดก็สิมามื้อนี้คือกันนะณวันสงกรานต์ ลูกๆของคุณแม่ แต่ลูกๆของคุณลูก ผ่านไปแล้ววันที่ สิบสามถึงสิบหกได้กลับไปทำงานทำการหมดแล้ว แต่ตอนนี้วันนี้ยี่สิบ เอ็ด เมษาหกเจ็ด คุณแม่ลูกของคุณแม่ทั้งหกคน ได้มา พร้อมเพรียง แล้วพร้อมที่จะรดน้ำดำหัว เพื่อรำลึกนึกถึงประเพณีเก่าๆ ที่สืบทอดกันมาวัดซาน
มื้อเช้า
อันนี้พี่ไส้ไงครับกำลัง แผนกปิ้งย่างครับ กบไปไต่มาเมื่อคืนนี้นะครับ บ่อึด นะครับ แนวอยู่แนวกิน ไปจับมาข้าวหนึ่งได้มาโลดกลัวเติบอยู่ทั้งหมูทั้งกบ อันนี้พี่ไส้ไงครับ ไอ้หลอดครับแนมนานะครับ เยี่ยม อันนี้แผนกต่อไปครับแผนกเฮ็ดของหวานครับ พี่อ้ายไงครับ พี่อ้ายเลิศนะครับมาโชคดีครับผมณวันนี้ได้มาร่วมคนละไม้ละมือเด้อนะครับมื้อนี้แผนกของหวานครับกำลัง เฮ็ดลอดช่องแตงไทย ส่วนน้ำกะทิ ได้มาจาก น้องสะใภ้สระบุรีวาซันนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเบิ้งต่อไปครับ
กล้วยมันมันก็สงสาร
ครับอันนี้แผนกขัวกบครับ ได้มาเมื่อขึ้นโล่หนึ่งครับไปไต้
พอไปถึงแล้วอ้าวลืมเครื่องมือ
คุณพี่บังออนครับ
เหยียบ
เออนะครับกำลังคั่วกบนะครับโอ้เป็นแต่แซ่บครับเต็มกระทะเลย มาเด้อกินน้ำกัน แซ่บแซ่บแซ่บ
มีเสนอมาอย่างนี้ทุกหลายขนเครื่องมือใส่
อันนี้ พี่สาวครับ
อุปกรณ์จะเดินทางแล้ว
คุณมนครับ กำลังเตรียมหมอเข่าครับ
มีคนมาหาอย่างเงี้ย
หมอเข่าจิ ให้หมูอ้ายพี่ดักแด้กับมี่ครับนี่ที่ขัวพร้อม
ของแซ่บอีสาน
ของแซ่บอย่างดีเลยครับมื้อนี้
วัง
ส่วนไอ้ขนนะครับมื้อนี้นะครับก็มาปกติบ่ค่อยว่างนะครับแต่มื้อนี้ว่าง
วัง
<laughs> เออ
หน้าซุ่มหน้าพออีแอดนี่แหม่หน้าซุ่มนี่แหม่
ว่างอย่างดีเลยครับ กำลัง เสวนาครับคุณแม่นะครับคุณแม่ <laughs> เบิ่งเด้อ หน้าย่นบ่พอกันเลยครับ
นี่ล่ะไปตอกไปตอกที่นี่ล่ะเขาเขาก็มาบ้านน้อยหัวหนองมือนึง
โอเคนะครับ
ขนาดผู้น้อย
ส่วนผมนะครับตอนนี้ก็เรื่องเบิ้งอยู่ครับเบิ้งหมูอยู่คือกันนะครับ เพื่อบันทึกภาพนะครับความทรงจำ
อืมผู้น้อย
ใครอยากเบิ้งก็สิได้เปิดเบิ้งสะดอกหวานะครับ
เนี่ยหนังดีแท้
พอดีเขาไลน์มาบอกแม่ว่าพรุ่งนี้จะสั่งเพิ่ม
นี่หยัง
อันนี้ประธานในพิธีครับกำลัง สั่งการนะครับแผนกอาหารและเครื่องดื่มนะครับเพิ่นที่ระบุว่าสิเฮ็ดหยังแหน่สิกินหยังแหน่แต่เพิ่นเป็นผู้ซื้อมาอย่างหลายเลยครับมื้อนี้
ใช่ ปลาทูเหรอ เอามากี่เข่ง เออ
แนวอยู่แนวกินครับ
เออรอ
ครอบครัว ตัวอเพิ่นว่าซั่นนะครับคอนเซปต์นะครับ <laughs> สุดยอด
อ้าวให้ทุกคน สบายตาสบายใจ มื้อนี้ว่ามาวันแม่
ธรรมดาอย่างสามสิบอ่ะมันจะคิดแม่แค่ยี่สิบห้า
บุพการี ที่เพิ่นบอกว่า
แล้วมันคิดหนูเท่าไหร่นะ
วันของ
สิบสี่เข่งหรือสิบเข่ง
ไอ้หยังอะวันของ
เดี๋ยวมึงเจอกู
พระพรหมของลูกอะ
สุดยอด
พรหมพรหมวิหารสี่
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆน้องๆทุกคนพีๆทุกคนครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะต้องไปเอาของแถมมันแน่
เยี่ยมครับผมนี่คือ
เราแพงแล้ว
คนที่นะครับ
ใช่เอาสามสิบจริงแต่ว่าเวลานั้นเขาลดให้
เป็นทั้งแบบอย่างเป็นทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ
งั้นขาย
ในวาระเดียวกัน
จะได้กำไรได้ยังไง
ที่ดี
เราก็ลากพริก
สุดยอดครับผม ประมาณนี้นะครับ
เอางั้นก็ได้ หมดไปไม่ต้องโตก็ได้เออ
ครับสวัสดีครับ
อ่าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะคนนี้ครับ
เพราะว่าไผก็ว่าเหม็นว่าเหม็นไปร้องเรียนใส่ให้เขาก็มา
เยี่ยม ลูกใครคะ
ลูกแม่ส้มค่ะ
ยางอยู่ทางเนาะยางไปยางมาเขาก็หนีไป
พ่อ
พ่อชื่อลินค่ะ
บ้าน
เยี่ยมมากเลยค่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับ
นี่แหละเขา
เบื้องจากเกิบมือนี่นะครับโอ้มาอย่างคักเลย ปกติมีอยู่สองคู่ครับอันนี้มาหลายคู่แล้วนะครับ พร้อมเสร็จสับนะครับ วันทรงจำดีๆและจะดีอย่างนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ